แกเป็นไรเนี่ยตกใจเลยแกเป็นไรเนี่ยไปดนอะไรมฉันบอกามันดิ้งมันดิ้งฉันม่ไหววมาโอ้ยยออ กี่วันติดกันแล้วเนี่ยสามวันยังไม่ได้นอนเลยาวันนี่นอนแองชัว่วโมเองต่แล้วเป็นมงนะคงไม่เห็นเลยไหนดูยิยิ่งประชันชอีอสะะก,ส,กออสุมาฟักแทำไมพวกแกต่อยให้สุขภาพตัวเองเป็นแบบนี้เนี่ยดูไม่ได้เลยเราต้องทยังไงอ่ะเกสิพวกแกไม่รู้จักการดูแลสุขภาพตัวเองแบบสาดีนะสิสาดี ผู้ชายหวามดีหรอไม่ใช่วิธีดูแลตัวเองแบบสามดีกินดีทานอาหารที่มีประโยชน์นอนดีนอนให้ครบเจ็ดแปดชั่วโมงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกําลังกายดีออกกําลังกายอย่างน้อยวยันละยี่สิบถึงสาสิบนาที <c oughs> มันออกกําลังกายอย่างสม่ำเสมอ <c oughs> กินดีเนินดีออกกําลังกายดี ดูดแลตัวเองแบบ 3D <3 D S 2> แฮ<ห>ชแท็กสูตรนี้เฮลตี้